สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามและคำตอบครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด t-test กับ Mann Whitney แตกต่างกันอย่างไร คำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับ ถามมาเรื่องการทดสอบ t-test กับ Mann Whitney แตกต่างกันอย่างไร สำหรับความแตกต่างระหว่าง สอง ตัวนะครับ ก็คือสถิติตัวหนึ่งเป็น parametric อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น non parametric ตัวหนึ่งใช้ตัวแปร interval scale ขึ้นไป อีกตัวหนึ่งใช้ ordinal scale ขึ้นไป ข้อมูลนะครับของ t-test จะต้องแจกแจงเป็นปกติหรือ normal distribution ส่วน Mann Whitney นะครับ ข้อมูลไม่ทราบการแจกแจงหรือถ้าทราบว่าข้อมูลแจกแจงไม่ปกติ ก็สามารถใช้ Mann Whitney ทดสอบได้ สำหรับ t-test เป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย สอง กลุ่มนะครับ ส่วน Mann Whitney ก็เป็นการเปรียบเทียบมัธยฐาน สอง กลุ่มนะครับ ค่าที่ใช้แตกต่างกันครับ เพราะว่า t-test เป็นค่าเฉลี่ย ส่วน Mann Whitney ใช้ค่ากลางหรือมัธยฐานครับ อำนาจทดสอบนะครับของ t-test จะสูงกว่าครับ ขณะที่ Mann Whitney U test ก็จะมีอำนาจทดสอบด้อยกว่า หรือ power of the test นะครับด้อยกว่า การเลือกใช้สถิตินะครับ ถ้าหากข้อมูลเรานะครับ หรือสถิติหรืองานของเราต้องการอ้างอิงไปยังประชากรนะครับ ก็ต้องใช้ t-test ครับ ข้อมูลมีการแจกแจงเป็นปกติ ก็ต้องใช้ t-test ครับ ถ้าข้อมูลแจกแจงไม่ปกติ หรือเราไม่ทราบว่าแจกแจงปกตินะครับ ก็ใช้ Mann Whitney ครับ หรือระดับการวัดของตัวแปรที่เราใช้เป็นระดับ ordinal scale นะครับ ก็ต้องใช้ Mann Whitney ครับ ดังนั้นการจะเลือกใช้สถิติตัวใดนะครับ ก็ควรจะพิจารณานะครับ ตัวองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากไม่มีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดใดๆก็ตามนะครับ เราควรจะพิจารณาการใช้ t-test ก่อน เพราะว่ามี power of the test สูงกว่านะครับ หากใช้ t-test ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผิดเงื่อนไขหรือ assumption ต่างๆนะครับ จึงเลือกใช้ Mann Whitney ทดสอบแทนครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ